สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับอ่ามีประกาศขึ้นมาแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นประกาศเก่าหรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับเพราะว่า ยังไม่มีหิมะตก เฮ้ยสรุปมีหรือไม่มีเนี่ย ยังไม่มีอะไรเลยนะครับอ่านแล้วประกาศอะไรกันเนี่ย อ๋อประกาศเก่าอ่ะประกาศเก่าของผมมันค้างนะที่ ไอ ดี สามนะครับอ่ะเข้าเกมมาวันนี้นะครับก็ต้องรอกันต่อไปนะในส่วนของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ อ่าเดี๋ยวย้อนให้ดูกันดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ถามกันมาตลอดเลยนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับคือของปีที่แล้วเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยเขาเริ่มมาในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับของปีนี้เนี่ยคือ plan ทุกอย่างมันอยู่กับผู้พัฒนานะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีการอัปเดต Guild Wars นะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาติดอะไรหรือเปล่าอ่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะผมคิดว่านะครับก็คงจะพรุ่งนี้แหละนะครับไม่พุธที่ยี่สิบสองก็พฤหัสที่ยี่สิบสามน่าจะสองวันนี้แล้วนะครับไม่น่าจะหลุดจากนี้แล้วนะครับอ่าส่วนมีคนถามมาว่าใช่วันที่ยี่สิบแปดหรือเปล่านะครับยี่สิบแปดเนี่ยมันเป็นวันจบรอบนะอ่าจบรอบก็คือปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับในส่วนของโคโรโบ อ่าโคโรโบนะครับ Fire Force นะครับหน่วยผจญคนไฟลุกนะครับจะจบวันอังคารใช่ไหมอังคารที่ยี่สิบแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้ดูกันดีกว่านะครับว่าไทม์ไลน์นะครับของปีที่แล้วอ่ากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่คริสต์มาสนะครับลากยาวไปจนถึงปีใหม่ของปีที่แล้วเนี่ยมีอะไรมาบ้างของปีนี้ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับก็อย่างที่บอกล่วงหน้าไปตั้งนานแล้วนะครับว่ามันเป็นมหกรรมครับการถล่มเปิดตู้กาชาครับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสลากยาวไปจนถึงปีใหม่อ่าฉะนั้นเนี่ยรูบี้และตั๋วกาชาเนี่ยต้องเก็บเอาไว้เยอะๆเลยนะครับ อ่าโดยเฉพาะคนที่อาจจะแบบเปิดได้โคโรโบแล้วนะครับหรือว่าไม่ชอบนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปย้อนดูไทม์ไลน์ของปีที่แล้วกันนะครับ อ่าของปีที่แล้วนะครับอันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับก็จะมีแสงมืดใหม่ในธีมคริสต์มาสอ่าของปีที่แล้วเนี่ยเป็นเมอรี่บินอ่ะซึ่งช่วงปีที่แล้วเนี่ยผมไปออกรายการแล้วก็มีการแอบ spoil ครับแต่ปีนี้เนี่ยยังไม่ได้ขอข้อมูลเลยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทีมงานยุ่งกันมากๆเลยนะครับคิดว่าน่าจะติดภารกิจกันลากยาวอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นหลายๆอย่างก็ต้องรอลุ้นกันพร้อมกันนะครับ อ่าเกียร์คริสต์มาสนะครับ ห้าดาวถึงเจ็ดดาวนะครับ อ่าของปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่ในตู้เดียวกันหมดอ่ะส่วนปีนี้เนี่ยผมลุ้นว่าอย่าได้แยกตู้เลยตามที่บอกครับว่าไอ้เจ้าเกียร์นะครับ Snowball Maker เนี่ยสมมุติว่ามันทำออกมาสมมุตินะมันทำออกมาเป็นหน้าของเจ็ดดาวขายอ่ะสมมุติเป็นเจ็ดดาวขายมันอาจจะแยกตู้ออกมาก็คือเอาเจ็ดดาวแยกออกมาหรือเปล่าอ่ะปีนี้ลุ้นนะว่าเกียร์เจ็ดดาวครับอย่าได้แยกตู้กับห้าดาวถึงหกดาวเอาแบบลุ้นได้หมดเลยนะครับ อ่ะซึ่งตามรูปนี้ครับก็จะมีการันตีหนึ่งชิ้นอ่ะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มโอกาสคำว่าเพิ่มโอกาสเนี่ยเขาใช้ตั้งแต่วันแรกเลยไม่มีเพิ่มโอกาสพิเศษนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยใครบอกว่าเพิ่มโอกาสไหมมันจะใช้คำว่าเพิ่มโอกาสตั้งแต่แรกนะตู้พวกนี้จะใช้คำนี้มาตลอดนะครับอาจจะไม่เหมือนแบบโคโรโบนะครับที่แยกเป็นเพิ่มโอกาสพิเศษจับคู่นะครับอ่าฉะนั้นก็ตามนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมมาเมื่อจบรอบนะครับรอบนี้จบยี่สิบแปดเหมือนกันเลยครับก็จะเปิดตัวด้วยตามนี้เลยนะอ่าส่วนพวกแสงมืดใหม่คริสต์มาสตัวเมอรี่บินเกียร์คริสต์มาสก็จะลากยาวมาเหมือนกันนะครับมาถึงวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับจบรอบอ่ะอย่างรอบนี้ก็จะจบ Fire Force นะครับก็จะเป็นแสงมืดเก่าอ่าแสงมืดเก่าธีมคริสต์มาสนะครับของปีที่แล้วเนี่ยเขาเอาเบลล่าบินมานะครับอ่าเบลล่าบินมาปีนี้ก็อาจจะแบบพ่วงด้วยเมอรี่บินหรือเปล่านะครับ อ่าแล้วก็ตามนี้นะครับธาตุยอดนิยมแต่ละธาตุอ่ามันก็จะมีแสงมืดเก่ามาอีกนะครับอ่ะปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะส่วนอันนี้ต้องรอดูนะครับว่าแสงมืดคือส่วนใหญ่เนี่ยจะรอแสงมืดเก่านะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยยังเปิดไม่ได้นะครับยังตามล่าอยู่นะครับหรือว่ามาเล่นไม่ทันประมาณนี้นะครับอ่าของวันที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับตามรูปนี้เลยครับสิ้นปีนะครับธันวาคมนะครับตอนสี่ทุ่มนะครับก็จะมีตาราง login พิเศษอ่าตามด้วยนะครับ อันนี้เลยนะครับแพ็กเกจ Ranger นะครับอ่าแพ็กเกจของปีใหม่นะก็จะมีทั้ง Ranger และเกียร์นะครับอ่าของปีนี้ก็ลุ้นกันนะครับคิดว่าต้องมีอยู่แล้วล่ะอยู่ที่ว่าเขาจะเอาอะไรมาขายนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยโอ้โหช่วงนี้วนๆกันนะครับตู้กาชาเกียร์ Ranger นะครับก็เตรียมเปิดกันเพียบเลยนะครับและก็ตามนี้ แสงมืดใหม่นะครับอย่างที่บอกกันนะว่ามันไล่มาตั้งแต่คริสต์มาสนะครับอ่าไม่ใช่ดิไล่มาตั้งแต่ฮาโลวีนก่อนเลยคือแสงมืดใหม่เนี่ยฮาโลวีนเนี่ยมันจะมาของพฤศจิอ่าเพราะว่ามันคาบเกี่ยวกับช่วงปลายเดือนตุลาใช่ไหมพฤศจิเนี่ยจะเป็นอ่าฮาโลวีนครับแสงมืดใหม่นะครับธันวานะครับอ่าช่วงปลายๆเนี่ยปลายธันวาเนี่ยก็จะเป็นแสงมืดใหม่ธีมคริสต์มาสนะครับมกราคมก็จะเป็นแสงมืดใหม่ปีนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก็คือมาหนึ่งตัวนะอาจจะเป็นแสงหรือมืดนะครับจะเป็นอ่าตัวบินตัวกันบินนะอันนี้ต้องรอลุ้นนะเพราะว่าของปีที่แล้วเนี่ยอ่าเป็นตัวกันบินก็คือ Moon Ice Hockey นะครับแล้วก็พ่วงด้วย Ranger ตัวใหม่ตัวปกติซึ่งก็ไม่ค่อยได้คาดหวังนะครับว่ามันจะเก่งนะส่วนใหญ่ก็ออกแบบมาแบบเน้นสะสมมากคือความเก่งก็คือไม่มีเลยครับอาฉะนั้นเนี่ยก็วางแผนกันให้ดีครับแล้วก็อันนี้ อ่าก็จะเป็นดาวเคราะห์ปีใหม่นะครับใครที่รอนะครับพวกด่านขนนกนะครับก็อาจจะเป็นขนนกใหญ่นะเพราะว่าปีใหม่ก็น่าจะเป็นประมาณนี้คือ plan ต่างๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่ามีเปลี่ยนแปลงได้บ้างเล็กๆน้อยๆครับอ่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะคืออย่างที่ จี เอ็ม ไทยบอกนะครับในไลฟ์เนี่ยว่าอะไรนะครับอะไรที่มันดีอยู่เนี่ยเขาก็จะพยายามคงเอาไว้นะครับส่วนอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยถ้าสมมติมีอะไรใหม่เข้ามาอันเก่าบางอย่างอาจจะต้องหายไปนะครับมันก็มีเหตุผลต่างๆนานานะครับเรื่องของความจุเกมบ้างอะไรบ้างนะโดยเฉพาะพวกโหมดอะไรพวกเนี้ยอ่าถ้าเกิดเอาโหมดใหม่ๆเข้ามาเนี่ยโหมดเก่าๆบางอย่างก็จะต้องอ่าถูกปรับเอาออกไปครับหรือว่าอาจจะแบบว่าบางส่วนอะไรประมาณนี้อาจจะต้องบีบอัดไฟล์อะไรประมาณนี้นะมันก็มีผลอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะฉะนั้นสรุปก็ประมาณนี้นะ รุ้นก่อนครับคริสต์มาสนะครับก็คิดว่าคงไม่น่าจะเกินพฤหัสเนี่ยแหละก็คิดว่าอาจจะเป็นพุธยี่สิบสองพฤหัสยี่สิบสามครับก็จะมาก่อนนะเป็นเรื่องของคริสต์มาสนะครับอ่าคริสต์มาสนะครับทั้งแสงมืดใหม่ธีมคริสต์มาสนะครับแล้วก็เกียร์คริสต์มาสนะอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยจบรอบ collabo รอบนี้นะครับ Fire Force นะครับ อ่าจบนะครับ Fire Force นะครับ อันนี้ครับเขาเขียนว่าซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ยี่สิบแปดเป็นวันอังคารนะครับอ่ะก็จบรอบนะอ่ะใครต้องการ Ranger นะครับต้องการเกียร์นะครับก็ถ้าชอบก็ต้องเปิดอันนี้อย่างที่บอกนะแต่ละคนไม่เหมือนกันครับวางแผนกันให้ดีๆนะครับว่าอยากจะเปิดอะไรต้องการอะไรเป็นพิเศษนะครับเออไม่ต้องถามใครนะถามใจตัวเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่น พี วี พี ให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างตัวของชินระเนี่ยมันก็ถือว่าใช้ค่อนข้างจะดีนะ เอาจริงๆนะแต่ว่ามันเป็นประเภทตัวข้ามนะครับตัวข้ามเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ยาวนานขนาดไหนแต่อย่างน้อยๆเนี่ยโหมดอื่นๆเนี่ยก็ใช้ได้เยอะนะ อ่า Guild War ครับอ่า Guild War เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ได้เริ่มจับคู่ใหม่นะ Guild War ตัวพวกนี้ใช้ได้ดีอยู่แล้วนะเนื่องจากว่ามันปล่อยมาได้แค่อย่างละตัวใช่ไหม อ่าพอปล่อยได้อย่างละตัวปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับ Ranger ตัวไหนที่มีความ พิเศษนะครับ มันก็จะค่อนข้างใช้ดีนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดมันโดน nerf nerf นี่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าอันนี้ดูครับว่าโอ้โหพุ่งไปนู่นเลยครับนี่พุ่งไปหน้าป้อมเลยนะครับคือคำว่า nerf เนี่ยมันต้องดูว่า nerf ตามปกติหรือ nerf โหดถ้า nerf โหด อันนี้ก็แน่นอน Ranger ก็จะแบบว่าอ่อนแอลงเยอะครับถ้า nerf ตามปกติเนี่ย Ranger ตัวไหนเก่งมันก็จะยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะ อ่าฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องซีเรียสครับเราคิดจะปั้นตัวไหนก็ปั้นไปเลยนะครับอ่าถามใจตัวเองนะจริงๆนะไม่ต้องถามผมก็ได้นะ เพราะว่าข้อมูล Ranger มันปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ อ่าขึ้นอยู่กับว่าจะปรับไปในทิศทางไหน คือบางตัวเนี่ยอาจจะแบบเป็นไปตาม patch นะครับบางทีอยู่ดีก็อ่ะนึกจะเก่งขึ้นมาก็เก่งขึ้นมาเฉยเลยนะครับนึกจะอ่อนก็อ่อนลงนะคำว่าอ่อนลงในที่นี้เนี่ยก็คือ Ranger ส่วนใหญ่เลยนะครับที่เราเห็นว่ามันอ่อนลงเนี่ยก็คือพวกแฝงหลบมันจะลดน้อยลง Ranger ก็จะดูตายง่ายขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็ความแม่นยำ skill เนี่ยก็จะแบบว่าไม่ค่อยจะแม่นแล้วนะครับ เนี่ยอย่างตอนนี้ก็ถือว่าจินละนะครับค่อนข้างจะใช้ดีจริงๆนะอย่างน้อยเนี่ยเกมเล่นเองนะครับก็ ถือว่าข้ามค่อนข้างจะรัวนะครับและดูนะครับว่าเมื่อเขาตายแล้วนะครับก็ติดความสามารถ hyper นะอย่างเงี้ยนะครับ พี วี พี ใช้ได้ดีนะครับบักกิววอลนำไปใช้นะหอคอยนะครับ อ่าส่วน stage ยากผมว่า อ่า stage ยากเนี่ยเอาจริงๆเอาไปเป็นตัวแบบยืนขวางๆเอาไว้นะแล้วก็ต้องพึ่งตัวลำนำเย้ายวนอยู่ดีนะในส่วนของ stage ยากนะครับ อ่าแต่ว่าแน่นอนนะในส่วนของ หอคอยนะครับแต่หอคอยก็ไม่แน่นะอนาคตคือถ้าเกิดบอทมันโหดจัดๆเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะใช้ยากขึ้น นะครับ อ่าแต่ว่า พี วี พี เนี่ยอ่ะอย่างน้อยๆครับดูไปก่อนนะเอออย่างที่บอกครับอย่างโกดอทอย่างนี้นะอ่าโกดอทแต่ว่าโกดอทมันข้ามแบบค่อนข้างจะลึกมากคือข้ามแบบค่อนข้างจะโกงอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ย Ranger พวกนี้ครับ อ่ายึดตั้งแต่วันแรกถ้ามันเก่งจริงๆตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ดียาวนานนะครับ อ่าตัวบินตัวการบินครับคือ ส่วนใหญ่เนี่ยช่วงเนี้ยนะครับคริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยแสงมืดใหม่นะก็จะเป็นในส่วนของ ธีมคริสต์มาสนะครับ อ่าส่วนแสงมืดเก่าก็ของเดือนมกรานะอ่าแสงมืดเก่าก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับอ่าก็วางแผนให้ดีๆนะอ่าส่วนน้องๆเนี่ยที่เล่นกันใหม่ๆเนี่ยก็จะถามเข้ามาว่าจะเปิดโคโรโบดีนะครับหรือว่าเปิดอ่าแสงมืดดีนะครับคือแสงมืดเนี่ย ถ้าได้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยมันจะเป็นตัวเสริมทีมนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดกบม่วงอ่ะเก็บครบยี่สิบตัวแล้วแล้ว max เนี่ยมันจะเป็นตัวโหดแบบโหดคือโหดจริงๆมันจะโหดกว่าธาตุปกติโดยส่วนใหญ่นะแสงมืดเนี่ยจะโหดกว่าธาตุปกติแต่ส่วนใหญ่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ต้องดูรายละเอียดนะครับว่าตัวปกติเนี่ย skill เป็นยังไงความสามารถ hyper เป็นยังไงนะครับแต่ว่าพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยแสงมืดเนี่ยมันจะเก่งกว่าอ่าตัวธาตุปกติ อ่าหมายถึงโดย skill นะโดย skill โดยค่าแฝงนะครับโดย combo ความสามารถ hyper เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้นอ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมเราเนี่ยเริ่มต้นโดยการไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ยังแนะนำนะว่าแบบอ่ะเปิดโคโรโบก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าโคโรโบเนี่ย อ่ามันเป็นธาตุปกติใช่ไหมการปั้น max ก็ไม่ยากครับ ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยไม่ถึงเดือนนะ max แล้วครับตัวหนึ่งนะคืออย่างน้อยก็นำมาแบกทีมได้นะครับแต่ว่ากบม่วงเนี่ยตอนนี้มันอาจจะเริ่มแบบเก็บหลายๆเดือนแล้วนะกลับมาเก็บหลายๆเดือนแล้วนะอันนี้ต้องรอดูนะ อ่าแต่ถ้าเกิดเราเล่นใหม่เนี่ย โอ้โหหอคงหอคอยนะครับได้กบม่วงเพียบเลยนะครับ อ่าแล้วก็กิวสำคัญนะอย่างที่บอกนะครับว่าร้านค้ากิวเนี่ยก็แลกกบม่วงได้นะครับ อ่ะฉะนั้นเนี่ยทีมที่ยังไม่มีเลยเลยเนี่ยก็อยากให้เป็น collabo Ranger ก่อนนะผมว่าชิรักก็ถือว่าดีนะครับเพียงแต่ว่าไม่มี damage Ranger เป็นตัวป่วนนะ อ่า Ranger เป็นตัวป่วนนะครับตัว damage ก็ไปหาจากตัวอื่นๆนะครับ คือรอบนี้มันจะไม่เหมือน Fairy Tail ถ้าเป็น Fairy Tail เนี่ยคือทีมจะแบบยกระดับชัดเจนเลยนะเพราะว่าตัวเอลซ่าอ่ะผมก็บอกไปแล้วครับเอลซ่าเนี่ยเทียบกับเบนิมารุเนี่ยผมชอบเอลซ่ามากกว่าในความเป็นทีมนะอ่าแต่เบนิมารุเนี่ยเดือนนี้ก็เก่งนะครับข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยมันจะใช้ยากแค่ตรงที่ว่า skill ไม่ทะลุอมตะนะครับก็ต้องพึ่งการข้ามอ่ามันก็ต้องหวังผลตัวที่แบบเดินออกมาจากหน้าป้อมประมาณนี้ อ่าเดินออกมาจากหน้าป้อมนะครับก็ อ่าไปยิงใบ้บ้างยิง damage skill บ้างนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะคือโหมดอื่นมันก็จะใช้ได้ดีเหมือนกันนะคืออย่างที่บอกครับว่าการเลือกปั้น Ranger Max เนี่ยตอนนี้เรา หลักๆเนี่ยหวังผล พี วี พี นั่นแหละ อ่าให้มันจบลีกนะครับสูงสุดเก็บ ruby ฟรีให้ได้เยอะที่สุดนะครับอ่าที่เหลือก็ไปเล่นโหมดอื่นๆนะ guild war หอคอยนะครับ stage วิ่งนะครับ อ่ะเมื่อกี้ตรงข้ามเขาใช้ทาโร่ใช่ไหม อ่าบางคนก็ถามว่าเฮ้ยทาโร่ลืมไปแล้วก็หรือไงนะครับคือพวกเนี้ย มันไม่ได้แบบ เก่งมาตั้งแต่วันแรกอ่ะพวกที่ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะหายเข้ากลีบเมฆไปง่ายอยู่งานนะดูนะครับเนี่ยตายปุ๊บเนี่ยโอ้โหทะลุน้ำแข็งออกมาเฉยเลยนะครับคือแบบเนี้ยมันมีความพิเศษในเรื่องของความสามารถ hyper นะครับ อะไรประมาณนี้นะอย่างที่บอกครับเกมนี้นะครับ Ranger skill เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าจะเก่งเท่ากันนะอันนี้คือไม่นับธาตุนะตัดธาตุออกไปก่อนนะครับมันเก่งไม่เหมือนกันนะครับเกมนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะสุดท้ายเนี่ยเราต้องทดสอบการใช้งานจริงๆนะครับอาฉะนั้นเนี่ย วางแผนกันเอาเองนะอ่ะบทสรุปของวันนี้นะครับก็รอดูก่อนนะแสงมืดใหม่คริสต์มาสนะครับถ้าเห็นแล้วไม่ชอบนะครับก็อาจจะย้อนมาเปิด collabo นะครับหรือไม่ก็กำนะครับกำตั๋วกำ ruby กันต่อไปนะอาเกียร์คริสต์มาสเนี่ยแน่นอนหลายคนเตรียมรอถล่มเปิดนะครับก็ลุ้นแค่ว่าให้ห้าดาวถึงเจ็ดดาวเนี่ยมันอยู่ในตู้เดียวกันนะมันได้มีโอกาสลุ้นเจ็ดดาวบ้างนะเพราะว่าเจ็ดดาวแน่นอนครับมันใช้ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าห้าดาวหกดาวคริสต์มาสมันใช้ดีก็ใช้ดีแหละแล้วก็ออกง่ายด้วยนะครับคนก็เลยมาเน้นกันที่คริสต์มาสห้าดาวหกดาวกันมากกว่านะครับอ่ะส่วนจบรอบ collabo นี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับก็จะเป็น แสงมืดเก่าคริสต์มาสนะครับธาตุยอดนิยมแต่ละธาตุอ่ะแล้วก็สิ้นปีนะ อ่าจบรอบนี้ Ranger ใหม่จะยังไม่มาทันทีนะของปีที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี ตู้อ่ะพวกตู้มาให้ถล่มเปิดก่อนผ่านตั๋วนะครับผ่าน ruby กันก่อนนะก่อนที่สิ้นปีนะครับอ่าจะเป็น Ranger ตัวใหม่นะครับอ่ะแผนต่างๆก็อย่างที่บอกนะอาจจะตรงเป๊ะตามนี้เลยนะครับหรือว่าจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างของปีนี้ก็แน่นอนนะยี่สิบเอ็ดของปีที่แล้วมาแล้วปีนี้ยังไม่มานะอ่ะก็รอลุ้นกันนะครับในวันพรุ่งนี้ครับพุธที่ยี่สิบสองอ่าหรืออาจจะเป็นพฤหัสที่ยี่สิบสามไม่น่าเกินนี้ละผมว่าถ้าเกินนี่ถือว่าแปลกละถือว่าไม่รู้แล้วนะครับว่า plan จะออกมาเป็นยังไงนะอาจฉะนั้นรอลุ้นพร้อมกันแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ